วันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานหมูนะคะ แต่ว่าเราใส่ตีนไก่นะคะ มาดูส่วนผสมว่าเราต้องเตรียมอะไรเนาะ เราก็จะมีเนื้อหมูนะคะ ซอยเป็นชิ้น แล้วเราก็นำไปหมักแล้ว แล้วก็มี ตีนไก่ที่เรานำไปต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ นี่มีพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็พริกแกง เผ็ดนะคะ แล้วก็ น้ำตาลปิ๊บ ใบโหระพา เครื่องปรุงก็ไอ้นี่ก่อนนะคะ มะเขือ มะเขือเปราะเราก็ ทำเป็นชิ้นแล้วนะคะ เนี่ยซอยเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้นแล้วก็แช่น้ำเกลือเนาะ ไม่ให้ไม่ให้เขาดำนะคะ ก็จะมีกะทิเราวันนี้เราเอากะทิกล่องนะคะ แล้วก็ รสดีรสดีไก่นะคะ เอาไก่เอาหมูก็ได้เนาะ ก็น้ำปลา เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ ค่ะก่อนอื่นเราก็จะเอาพริกไปผัดเนาะ ก่อนอื่นเราก็เอาพริกแกงไปผัดก่อน ที่เราเดือดแล้วเราก็เอาพริกแกงไปผัดนะคะ พริกแกงลงไปผัดเลย นี่เราไม่ได้ผัดกับเอน้ำมันเนาะ เราเอากะทินี่แหละผัดไปเลย ผัดให้พริกแกงหอมนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไอ้นี่ไปนะคะ เนื้อหมู ลงเนื้อหมูลงไปผัดกับพริกเนาะ เพราะว่าแต่ไอ้นี่เรายังไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเขาเปื่อยไปแล้ว เดี๋ยวถ้าใส่ตอนนี้เดี๋ยวเวลาเราคนไปก็เดี๋ยวตีนไก่เราจะเละเนาะ เราก็จะปรุงนะคะ น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปเลย เราก็จะปรุงเนาะ ใส่รสดี นี่นะคะ ใส่รสดีลงไป ใส่น้ำปลา เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่นิดนึงก่อนเนาะ เราจะใส่น้ำไปนิดนึง พอให้เอาตีนไก่ลงไปนะเนาะ จะเอาตีนไก่ลงไปนะคะ ตีนไก่เราก็แช่ฟรีซไว้เนาะ มันยังแข็งอยู่เลย เดี๋ยวเขาเดือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเอาไอ้ไอ้นั่นมาใส่ มะเขือ แล้วค่อยเอามะเขือมาใส่นะคะ น้ำเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ใส่ มะเขือ ต้องใส่ตอนน้ำเดือดๆนะคะ ถ้าน้ำไม่เดือดเดี๋ยวมะเขือเราจะดำ เรามีมะเขือไอ้นี่นะ มะเขือพวงเราก็ใส่ไปเลยนะ มีมะเขือพวงนิดนึง ใส่ไปเลย เดี๋ยวให้เดือดก่อน ให้มะเขือสุกเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง นี่นะคะ เหมือนน้ำมันน้อยเนาะ แต่มะเขือเราสุกแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปได้เนาะ มะเขือตอนนี้สุกแล้วแหละ ใส่น้ำลงไปไม่เป็นไรไม่ดำ เพราะว่ามะเขือสุก ใส่น้ำเยอะๆหน่อยเผื่อจะได้กินกับขนมจีน ปิดฝาอีกรอบหนึ่ง สุกดีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย โอ้ยนี่นะคะ ขนม แกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานหมู ตีนไก่ ใส่ตีนไก่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ บ้านๆนะคะ สไตล์บ้านๆ อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ